พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ สิพาพี่น้องครับมาเบิงนะครับมาเบิง พระมหามณฑปนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณวัดย่านครับ ต้องเลยวัดย่านขึ้นมานะครับขับรถตามเส้นทางขึ้นเขาขึ้นมาเลยเด้อครับพี่น้อง นะจังสีมา ผ่อพระมหามณฑปครับ นะครับด้านหลังผมครับยังพี่น้องเห็นนะครับเนี่ยบันไดทางขึ้นครับ สูงสั้นขนาดครับพี่น้อง ช่วงเวลาบ่ายๆครับแดดแห้งๆครับพี่น้อง แต่ว่า ได้บอกพี่น้องไว้แล้วนะครับว่าสิพาไปเที่ยวไปชมตามสถานที่ต่างๆนะครับ มื้อนี้ครับได้เวลาครับสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิงครับ นะขึ้นบันไดนี่แหละครับสูงๆสั้นๆนี่ ขึ้นไปเบิงด้านบนกราบสักการะบูชานะครับพระพุทธบาทและก็เบิงวิวด้านบนของพระมหามณฑปนะครับว่าสิสวยงามขนาดใดครับพี่น้องเนี่ยครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเด้อครับไปนำกันพี่น้อง สู้ๆลุยๆนำกันครับ ไปพี่น้อง ขั้นแรกก้าวขึ้นไป โอ้ย สั้นจริงปิงเลยพี่น้องเลย ไปครับไป ย่างขึ้นไปนำกันพี่น้อง ไปเบิงบรรยากาศ ด้านบนเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าหลายๆคนที่เพิ่นเคยมาแล้วได้พี่น้องเพิ่นว่าบรรยากาศด้านบนน่ะ เป็นวิวที่สวยงามอีหลีครับเป็นวิวที่สวยงามมากๆนะครับผมก็เลย ถือโอกาสครับมื้อนี้ มื้อสันวันดี นะครับ มีโอกาสก็เลย สิมาเบิงมาชม พาพี่พาน้องทุกคนนะครับ มาเบิงมาชมนำกันครับ นะ ว่าบริเวณด้านบนเนี่ย สิสวยงามขนาดใดครับ ไปพี่น้องขึ้นมาเบิงนำกัน โอ้แต่แดดแห้งขนาดพี่น้องเลย โอ้ย แดดคักแดดแน่เลย เพราะท่านในหอดเลยพี่น้องนี่ เบิ้งครับเบิ้ง นี่ครับ วิวครับ พี่น้องเห็นทางที่ขึ้นมาบ่ พูนข้างล่างพูน โอ้ ตรงต้นโพนะครับ ตรงกลางเลยที่ผม จอดรถไว้ ย่างขึ้นมาครับตามบันไดเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยสูงครับพี่น้องเลย แต่ไปวิว นะวิว นะครับด้านล่างก็สวยงามอยู่ครับพี่น้อง สวยอยู่ นี่พระท่านเคิงนะครับพี่น้องพระท่านเคิงอยู่เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อพี่น้อง อ่ะ โอ้ พระกฐินขึ้นดกขนาดพี่น้องเลย ไปพี่น้อง ขึ้นไปต่อกัน นะครับ เอาเบิ้งข้างบน ไปเบิ้งนำกันพี่น้องเลย สมเพิ่นว่าสีสวยสีงามอีหลีบ่ อันนี้ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตคือกันเลยพี่น้อง ผมก็แค่เคยผ่านมาซื่อๆ แต่ว่าท่านได้เคยขึ้น บ่เคยขึ้นมาหมองนี่จักเทื่อ นะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกครับครั้งแรก ที่ผมเคยขึ้นมานะครับเด้อนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งไปพร้อมกันนะครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกัน ครับผม เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวฮอดข้างบน ฮอดข้างบนเนี่ย สิเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่าด้านบนเนี่ย สิสวยขนาดใด โอ้ ไปพี่น้อง นี่ครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว โอ้ถึงที่พัก อีกหนึ่งชั้น อีก4ชั้นพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิเป็นจริงแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว นี่แหละครับ ค่อยๆไปพี่น้องค่อยๆไป แดดแห้งหลายมือนี่ นะครับแดดแห้งหลาย เดี๋ยวสิพาพี่น้องค่อยๆไปครับ ไปเบิ่งด้านบนน้ำกัน ว่าสิสวยงามขนาดใดพี่น้อง โอ้หมองนี่คมเนี่ย เศร้าแห้งน้อยก่อนพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวฮอดด้านบน ผมสิเก็บภาพสวยๆ ให้พี่น้องเบิ่ง พร้อมกับเบิ่งพร้อมกันน้ำกันนี่แหละพี่น้อง ครับผม